พามาออก Realme 11X นะครับ ของแถมเยอะมากนะฮะ มีกระเป๋า มีเคส มีฟิล์ม มีลำโพง นะครับ ตัวเครื่องเอาสีดำเดี๋ยวแกะดูต่อเลย มีหูฟังนะครับ power bank แล้วก็หูฟัง แล้วก็กระเป๋า กระเป๋าสวยมาก กระเป๋าสวยมากทั้งอันเล็กและอันใหญ่เลย แล้วก็กระเป๋าเป้ ฮะเดี๋ยวเรามาทำการแกะเลยนะครับ คนได้อยู่ตรงนู้น
ตัวนี้ลูกค้ารับเป็นตัว
<laughs> ฮะ
Redlme 11X 5G นะคะ ตัวนี้สีดำนะคะ
ครับ
ขออนุญาตแกะตัวเครื่อง
เปลี่ยนใจจากสีม่วงมาเป็นสีดำนะฮะ ตอนนี้ก็แกะเพื่อเช็ค สินค้านะครับ ครับก็ ให้พี่เฟกเช็คให้นะครับ เพราะว่าเพิ่งออก
ตัวเครื่องก่อนนะคะ
Realme Pro 11 Pro นะฮะ
เป็นดำเทาแต่ว่าสวย
อันนี้ก็เป็นสีดำนะครับ
ใช่น่าจะ
เหมือน iPhone เลยเนาะไหนขอดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวลองเช็ค อันนี้ก็ติดฟิล์มมาให้ไหมฮะ
ตัวนี้เดี๋ยวหนูติดให้ค่ะฟิล์มอยู่ไหน
อ่ะพอดูเครื่อง พอ ไปพันดูเครื่อง ครับก็
ทำตก
ดูหน้าตื่นเต้นด้วย
โอ้โหเขย่าเลยอะ
เขย่าเลย
เซียมซีเลย
ยังไม่ได้เริ่มจ่ายเขาเลยนะลูก <laughs>
เขย่า
ยังไม่ได้ทำเครื่องเลย
นี่ครับก็ คนช่วยจ่ายนะครับ มีพี่ขิมพี่เฟกแล้วก็พ่อนะอ่ะ เรียบร้อยยังพี่ก็จะได้เปิดให้ดู
เดี๋ยวพี่ขอ
พัน
เปิดเครื่อง
ครับก็เป็นเครื่องแรกของพันนะฮะแบบ ได้แต่เต็มๆนะฮะ ไอ้ข้างในมีอะไรบ้างครับเนี่ย
มีแค่หัวชาร์จกับสายชาร์จ Type C ค่ะตัวนี้
33 วัตต์ป่ะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพันเอาที่ชาร์จเก่าให้พ่อนะนี่ อันนี้ก็ แถมที่ชาร์จไม่เหมือน iPhone นะ iPhone <laughs> อ๋อแล้วก็โอ้โหนี่ก็สวยนะเนี่ย ฟิล์ม
ฟิล์มอยู่ในซองสี
อ๋อฟิล์มอยู่นี่แล้วนะฮะ
ค่ะได้สองอันค่ะตัวนี้เดี๋ยวติดอัน
อ๋อฟิล์มได้2อันเลย
ใช่
โอเคครับก็มีใบ อันนี้คือใบรับประกันนะครับ
อันนี้ใบรับประกัน
ตอนนี้ก็เดี๋ยวให้เปิดเครื่องเซ็ตเครื่องตามปกตินะครับ ก็คลิปนี้น่าจะจบ เพียงเท่านี้ก็พอไหม
พอน่าจะพอแล้วแหละพี่
<laughs> ครับ โอเคครับ ก็แนะนำร้าน บานาน่านะครับ หัวทะเลนะฮะ อยู่ที่โลตัสนะครับ โอเคครับ คลิปเบื้องหลังนะครับ ก็ทำการเปลี่ยนฟิล์ม เอาฟิล์ม ที่เป็น หนามาใส่แทนนะครับ เพราะว่าที่เขาแถมมามันเป็นฟิล์มบางนะ นี่พี่เขาลอกแล้ว นะครับ แล้วก็ใช้เคสตัวนี้ นะ ครับ ก็ติดเรียบร้อยแล้ว สวยมาก ชิปก็แรงด้วยครับตัวนี้ ครับ ก็ติดฟิล์มใส่นั่นเรียบร้อยแล้ว ก็เราซื้อให้ ก็โอเคเลย สวยงามมากครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่สนใจกาแฟกุหลาบนางฟ้า กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ โดยเราจะแปะลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ข้างล่างค่ะ จากปกติราคา 250 บาท เราลดให้ทันที 50 บาท เหลือกล่องละ 200 บาท ส่งฟรีค่ะ
แชมพูศิริราช แชมพูสูตรพิเศษอ่อนโยนต่อหนังศีรษะ ปราศจากซิลิโคน ช่วยบำรุงเส้นผมและหนังศีรษะให้ชุ่มชื้น เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง ศิริราช ซอฟต์แคร์พลัส มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและโจโจบาออยล์ช่วยบำรุงผิวกาย ให้ความชุ่มชื้น ช่วยฟื้นบำรุงผิวจากความแห้งกร้าน เผยผิวเปล่งปลั่งและเรียบเนียน สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee Medical CPT หรือกดลิงก์ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ
อยากแต่งต้องได้แต่งนะคะทุกคน บริการเช่าสินสอดพิสูจน์แล้วผู้ใช้บริการมากกว่า 200 ราย รีวิวเพียบเชื่อถือได้ไม่เทงานแน่นอนค่ะ ความลับลูกค้าคือความลับของเราเหมือนกันเนาะ จะเช่าสินสอดเท่าไหร่ว่ามาเลยจ้า